สบายดีพี่น้องทุกคน Good morning everyone สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้สาวบลพาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ สาวบลหิวข้าวแฮงพี่น้องคะ กำลังสิเฮ็ดกับข้าวค่ะทุกคน ข้าวก็อุ่นสุกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคน พ่อแม่พี่น้องได้หยังเนาะ กินข้าวเช้ากันเนาะ สาวบลมื้อนี้สิเฮ็ดแบบผัดง่ายๆนะจ๊ะเนาะ แซ่บๆกิน สาวบลก็สิตั้งกระทะให้ฮ้อนกันเด้อทุกคนค่ะ สาวบลก็ได้เตรียมเครื่อง มีพริก กระเทียมเพื่อความหอมนะคะ พอกระทะเริ่มฮ้อน เราก็สิใส่น้ำมันพืชลงไปเลยจ้ะ หน่อยหนึ่ง โอเค พอน้ำมันเริ่มฮ้อนแล้ว สาวบลสิใส่ที่เตรียมไว้เลยนะคะเนาะ พริกกระเทียม หอมน่ากินมากเลยแล้ว บ่ทันได้แล้วแต่หอมน่ากินมากเลยตัวนี้ หอมพี่น้องคะ หอมยั่วยวนใจมากเลย เจ้า ขออภัยทุกคน แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ สาวบลก็สิใส่หมูน้อยหนึ่งค่ะ สาวบลอยาก